การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ สิงโตน้ำเงินครามเชลซี เปิดสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนของหงส์แดงลิเวอร์พูลเมื่อวันที่ สี่ เมษายนที่ผ่านมา สำหรับเกมนี้ในครึ่งแรกเชลซีมีโอกาสลุ้นประตูหลายครั้ง โดยเริ่มมาได้ สี่ นาทีเจ้าบ้านมีโอกาสยิงก่อนจากจังหวะสวนกลับชูอัลเฟลิกเลี้ยงบอลจากครึ่งสนามจี้เข้าเขตโทษก่อนล็อกหลบหนีโจเอลมาติปแต่เขายิงประติดมาติปที่วิ่งตามมาบล็อกได้ทัน หลังจากนั้นนาทีที่ ยี่สิบสี่ เชลซีได้ลูกเตะมุมทางฝั่งซ้ายเบนชิเวลเปิดบอลมาเสาไกลให้ลีเจมยิงเข้าประตูไปแต่แอนโทนีเทเลอร์ผู้ตัดสินเช็ค วี เอ อาร์ พบว่ามีผู้เล่นเชลซีล้ำหน้าในจังหวะก่อนหน้านี้ทำให้เจ้าบ้านไม่ได้ประตูขึ้นนำก่อนจบครึ่งแรกลิเวอร์พูลเกือบขึ้นนำเมื่อดาร์วินนูนเยสจ่ายบอลให้โจโกเมสยิงจากนอกเขตโทษแต่เกป้าอาซิบาลากายังปัดทิ้งไปได้และจบครึ่งแรกเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ต่อมาในครึ่งหลังนาทีที่ ห้าสิบ เชลซีเกือบได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งเมื่อไคฮาแวร์ตหลุดเดี่ยวยิงไปติดเซฟอลิซงเบเกอร์แต่บอลเด้งมาโดนแขนของฮาแวร์ตเข้าประตูไปทำให้ วี เอ อาร์ ริบประตูดังกล่าวไปเพราะเป็นจังหวะแฮนด์บอลสุดท้ายช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมทำอะไรกันไม่ได้จบเกมเชลซีเปิดบ้านเสมอกับลิเวอร์พูลศูนย์ประตูต่อศูนย์หลังจบเกมบรูโน่ซอตอกุนซือขัดตาทัพของเชลซีเปิดเผยว่าเราสร้างโอกาสได้เยอะและทำประตูได้แต่โดนริบทั้งสองประตูนักเตะของเราเล่นด้วยหัวใจคุณไม่สามารถร้องขออะไรจากพวกเขาได้มากกว่านี้อีกแล้วด้านเจอร์เก้นคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลกล่าวว่าวันนี้ทั้งสองทีมมีความมั่นใจที่น้อยลงไปแต่ทั้งสองทีมยังสู้กันอย่างเต็มที่เราพอใจกับหนึ่งแต้มผู้เล่นของเราแสดงให้เห็นถึงการต่อสู้และเราต้องเดินหน้าต่อ